นนทิยาก็ได้มาตามหาแม่เตี้ยเด้อค่ะเด้อแม่เตี้ยเพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่นะนะคะได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันนะคะ เพิ่นฝันเพิ่นถือเลขเป็นประจำนนทิยาก็เลยอยากมาถามเพิ่นเพื่อเพิ่นแบ่งปันแนวทางนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนี้เด้อค่ะเด้อ แม่เตี้ยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ได้ยินข่าวหลายๆคนเพิ่นเว้ามาเนาะชาวบ้านเพิ่นเว้ามาว่าแม่เตี้ยถือเลขประจำบ่ค่ะ
ก็เว้นงวดแน่มันก็แล้วแต่มาปีนี้ก็ถืออยู่
บ่ค่ะเลขแม่เตี้ยนี่ที่มาที่ไปมาจากไสค่ะ
มาจากความฝันส่วนมากก็มาจากความฝัน
ฝันเองล้วน
ฝันเองล้วนๆฝันว่าเขาเอาของมาให้จังซี่
ๆเคยได้เป็นโตบ่เลขเนี่ย
เลขนี่บ่เคยได้เป็นโต บางครั้งก็ฝันว่ามือถือหายแล้วก็มีผู้หญิงในความฝัน เอามือถือมาให้แล้วก็ซื้อเลขท้ายก็ของ057
ผู้หญิงนี่มาจากไสค่ะ
ในความฝันเลยคนแปลกหน้า
เป็นภูมิเจ้าที่เฮียนเฮาหรือเปล่า
บ่นะก็บ่
ถือประจำนี่ได้ไหว้ได้เฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับบ้านเฮาบ่
ได้ไหว้บ่ก็คือไปวัดทำบุญก็คือเฮาแผ่เมตตาให้ผู้เจ้ากรรมนายเวรเพิ่นอาจสิจังซั่นแบบเฮาบ่ฮู้จักจังซี่นะเฮาก็ไปใส่บาตรแค่นั้น
ได้ยินข่าวว่าแม่เตี้ยนี่ถือประจำถือแต่ละงวดนี่ถือหลายปานใดค่ะอย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อ
บางครั้งก็เทื่อละ50 บาท บางครั้งก็เทื่อละ100
บ่ค่ะ
แต่มาสุดนี่ก็20คูณ20 สามตัวกันแล้วแต่
เอางวดที่ผ่านมาถือเลขสามตัวบ่ค่ะ
สองตัวถูก100
อ๋อถือสองตัวงวดที่ผ่านมาถือสองตัวข้างบน
และงวดนั่นก็เว้นงวดก็บ่ถือแล้วก็ถืออีกงวดหนึงก็ได้เครื่องค่าฝันเห็นเฮือนแม่นุ
ที่งวดออก92นะบ่ค่ะ
29นั่นน่ะก็ฝันว่าขึ้นเทิงเฮือนสอง
ได้ยินข่าวว่างวดที่ออกเลขสองตัวมันอันใดก็235บ่งวดนั้นที่ว่าถือสามตัวมันบ่แม่นอยู่เด้เนาะ
เออถืออยู่ 235นี่บางครั้งเฮาก็เห็นเฮาก็บางครั้งเฮาก็ฝันว่าเขาเอามาให้แล้วเฮาก็ไปซื้อเต่าเฮาก็เห็นน้ำเต่าจังซี่แม่นเฮาก็ไปปล่อยเพิ่น
บ่ค่ะ โอ้ไปเห็นอยู่เต่าแล้วก็ไปปล่อย
ก็ไปปล่อยเห็นอยู่สองครั้งเต่าน่ะ ถ้าเห็นแล้วก็ปล่อยเพิ่นเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ
เอาเต่ามายามใดนี่บ่เคยเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ฆ่าบ่ได้แกล้ง
เพิ่นให้เห็นแล้วก็ปล่อยในวัดเลยก็ให้คนท้องไปปล่อยในวัด
เอามาเอาเลขแล้วก็ปล่อยเพิ่น
คือเปรียบเทียบคือเฮาเห็นแล้วเฮาก็จับมาเบิ่งจังซี่แหม
ค่ะค่ะ
แล้วก็เห็นแล้วเฮาก็บอกให้หลานไผเอาไปปล่อยในวัดตลอด
ค่ะ แล้วงวดที่ผ่านมานี่แม่เตี้ยถูกอันข้างบนหรือข้างล่างก่อนค่ะ
เลข57น่ะบ่แม่นข้างล่างบ่
เออข้างล่าง57
57คือเคยฝันเห็นมือถือนี่ประมาณสองครั้ง มันก็ออกสองครั้งนี่แล้วก็เลยมาซื้อสุดนี้
มือถือหยังคือไม่ดีเลย
แต่ก็บ่ได้ถือหยังก็คือความฝันเพิ่นอาจสิละตนมั้ง ดิ้นรนในครอบครัวจังซี่
ค่ะแม่นค่ะ ช่วงนี้โควิดเนาะแม่เตี้ยเนาะเป็นช่วงโควิดผู้ใดก็ดิ้นรนคือกัน
แต่ว่าสุดนี่ฝันว่ามีคนเอิ้นไปเอาของ แต่ว่าจักสิถูกบ่ถูกเด้อ
ค่ะค่ะค่ะเป็นแค่แนวทางนะคะเนาะ
แนวทางแต่ก็มักเล่น มักเล่นหานี่ก็บ่ฮู้
เพิ่นเอิ้นไปเอาของอิหยังค่ะ
ไปคือเปรียบเทียบว่ามาเด้อมาเอาของเฮาก็ไปเอานำเพิ่น
ของอิหยังค่ะ
ไปคือไปเอาเนื้อกินไปเอาหยังนี่คือในความฝัน
เอิ้นไปเอากับข้าว
อืม
ค่ะ
นั่นแหละ
ได้บ่
แต่ก็ฝันว่าไปเอาได้อยู่ แต่ว่าก็ของก็เล่นเลขก็เล่นบ่หลายดอก เล่นเลขก็ของที่ว่าก็ของมัก 365 กับ 38 แค่นี้
งวดนี้ ซื้อไว้แล้ว
ซื้อแล้ว
ซื้อ 365
เออ ก็ 38
กับ 38 ซื้อไว้แล้ว มีคนเอิ้นไปเอาของ เอาบ่แม่นเลขเข้าละติ
ก็บ่ฮู้เด้อ แต่ว่ามีคนเอิ้นไปเอาตลอดนะ ก็เลยฝัน แต่ว่าก็ของก็เล่นอยู่
ซื้อไว้แล้ว แต่เก่าเคยซื้อเลขไว้แล้วฝันแบบนี้ถืกบ่แม่เตี้ย
ก็คือ ส่วนมากสิซื้อแล้วก็สิเข้ามาฝันมีคนเอิ้นไปเอา แต่ว่าถ้าภายในวีคนี้ถ้าเฮาฝันว่าเฮาได้จับเงินออกนี่แม่นซื้อจั่งใดก็บ่ถืก
จับเงินนี่บ่ถืกเลยที่ว่าคันได้เข้าได้ของได้กับข้าวนี่คือถืก
บ่ถืก เออ นั่นแหละ
เลขสามตัว 365
เออ ก็คืออันนี้ก็ของมักเองและก็ 38 นี่แหละ
38 กับ 365 ก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้าเนาะแม่เตี้ยเนาะ
แต่ว่าเฮาก็คือเฮามักเฮาก็เล่นจังซี่นะ
ค่ะ เพิ่นก็เว้าแบ่งปันเป็นแค่แนวทางนะคะ แม่เตี้ยซื้อลอตเตอรี่บ่คะ หรือว่าซื้ออย่างอื่น
ก็ส่วนมากก็ว่าสิไปเบิ่งแบบลอตเตอรี่นั่นแหละ ไปเบิ่ง
ถ้าเป็น
ยังบ่
ถ้าเป็น 365 นะ คิดว่ายัง ที่ว่า 38 นั้นบ่คือดอกค่ะ เพราะมันเป็นเลขดัง 38 เป็นเลขดัง บ่ได้ค่ะ
38 48 จังซั่นแหละ
คิดว่าเลขงวดนี้
ก็ประมาณสามครั้งที่คนเอิ้นไปเอา แต่ว่าจักสิถูกบ่ถูกเด้อสุดนี่
โอ้ ฝันจะคืนนี่คนเอิ้นไปเอาของ
ฝันนี่คือเปรียบเทียบว่าเฮากับฝันเลยคือเฮาบ่ได้คิดหยังจังซี่แหม มันก็เข้ามาแบบอัตโนมัติของอันมันเองจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แหละเฮาก็ฝันว่ามีคนเอิ้นไปเอาของ เฮาก็ไปหยิบเอา
หยิบ
แล้วก็แล้ว
หยิบเอาหลายบ่
ก็ว่าสุดนี่ก็ว่าหลายอยู่
เอ้า <laughs> บ่แม่นสิถืกเลขหลายติซั่น
ก็บ่ฮู้คือกันเด้ แต่ว่าเฮาก็บ่แน่บ่นอน แต่ว่าก็ความคิดเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพิ่นให้เฮาก็ดีก็โปรยทาน พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ แม่เตี้ยก็มักทำบุญไปใส่บาตรประจำ
แต่ว่าใส่บาตรประจำ มักใส่บาตร แต่ก็มักอันก็แค่นั้นแหละ สิให้ว่าบนหยังไงก็บ่เคยบน ก็มีแต่ว่าถ้าถืกก็ไปวัดแค่นั้น
ค่ะ
ไปทำบุญ ผู้ใดบอกมาก็ให้หมด พ่อใหญ่ว่าเลขออกตัวใดแล้วก็บ่เคยปิดบัง เพิ่นก็ อันก็ได้นำเด้ บ่เคยปิดบังคนจักเทื่อว่าได้เลขตัวใดนี่
ผู้ใดถามนี่แม่เตี้ยก็บอก
บ่เคยว่า เออ อึมไว้แม่ บ่เคยนั่นจัก
บ่แพงเลขจักเทื่อ
บ่แพงจักเทื่อ
เพิ่นถืกแล้วเพิ่นมาแบ่งปันบ่คะ
ฮะ
เพิ่นมีน้ำใจ
บ่นะ บ่เคยแบ่งปัน เฮาก็ดีใจที่เฮาบอกเพิ่น แล้วก็อยากให้เพิ่นซื้อจังซี่แหม
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเฮาความหวังที่เฮาแบบว่าบ่ได้อยากไปหวังหยังอีหยังมากมายจังซี่นะ
ค่ะ เป็นแบ่งปันกันซื่อๆ
แม่น
ถืกก็ดี บ่ถืกก็อย่าว่าแม่นบ่คะ เป็นแค่แนวทางเนาะ
เออ แค่ว่าแนวทางเขาเจ้าว่าฝันแม่น เฮาก็บอกเพิ่นจังซี่
ก็ทุกเที่ยมันก็ถืก มันบ่ แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นแบบนี้ จะถืกบ่ถืกนั่นก็บ่รู้เป็นแค่แนวทางเนาะ
แม่น
เพราะว่านนทิยานี่ก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใด แม่เตี้ยก็บ่รู้คือกัน แม่นบ่ค่ะ คันรู้นี่บ่ซื้อส่ำนี้แม่นบ่
แม่นแต่ว่าเงินบ่หลาย
สิซื้อหลายกว่านี้
เฮาก็เล่นส่ำที่เฮาเล่นได้จังซี่นะ
แต่ว่ามาเลี้ยงงัวนี่เลี้ยงทุกมื้อบ่
ก็มาทุกมื้อ
ส่วนมากคันอยากเจอเวลายามกลางเว็นคือมานี่ อันนาเจ้าของบ่ค่ะ เถียงนานี่
อันนี้คือเถียงนาเจ้าของ อันนี้ก็เถียงนาหลาน อันนี้ก็นาเจ้าของนี่แหละ นี่แหละ
พ่อบ้านแม่เตี้ยก็บอกมาอยู่มื้อเช้า ซื้อข้าวโพดนำเพิ่น เพิ่นว่าไปหาโลดเลี้ยงงัวอยู่ทางพุ้นละ เลี้ยวไปหม่องมีกอไผ่มีต้นพร้าว โอ้ย มันก็มิดนั่นแหล้ว ข้อยคือสิกล้ามา ข้อยย้าน
บ่มีปัญหาหยัง
ข้อยย้านหมาไล่ บ่แม่นหยัง
พี่สาวอยู่นี่อันนั้นก็บ้านพี่สาว
บ่ค่ะ โอ้ย รู้จักหม่องมาแล้ว
ก็ลองเบิ่งเนาะ ก็คือว่าแหละ
แต่ว่างวดนี้แม่เตี้ยก็ซื้อไว้มีสองหางเท่านี้แม่นบ่ค่ะ
สองหาง ก็เล่น 365 เฮาก็แล้วแต่เฮาสิจับใส่เนาะ
ค่ะ
ก็ 38 ถ้าบ่ได้ 38 ก็ 48 แค่นั้นแหละ ก็บ่มีหยัง เล่นก็คือเล่น
แต่ว่าอัน 38 นี่แม่เตี้ยมั่นใจเป็นเลขล่างบ่ค่ะ
ว่ามั่นใจนี่ก็บอกบ่ถืกเด้ ว่าเห็นเลขน้องแตงโมเนาะ
ค่ะ
อยากลุ้นเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นไปแบบนี้ไหม
มันตรงกัน ตรงกันแล้วเพิ่นไปแบบนี้
เฮาก็อยากลุ้นใบลอตเตอรี่เบิ่ง
ค่ะ
เพื่อเฮาให้กำลังใจเพิ่นที่ตายไป เฮาสงสารเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภจังซี่นะ ค่ะ เฮาก็บ่ได้หวังว่าสิตีเป็นเลขจังซี่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าเลข 365 นี่มักบ่
ก็มัก มักก็เล่นอยู่
<laughs>
มัก
เคยบ่ เคยแม่เตี้ยเคยซื้อเลขสามตัวแล้วมันตีลังกาเป็นตัวโต๊ดเคยมีบ่คะ
โตโต๊ดนี่ก็มีส่วนหน่อย แต่มาภายในปีนี้ก็ตรงๆ อยู่ประมาณจักครั้งว่าเป็นสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย
เลขสามตัว
เออ ตรง
งวด ปีนี้
ปีนี้แล้วก็ส่งท้ายปี
ปี 64
เออ แล้วก็ 25 235 แล้วก็อีหยัง แล้วก็ 037
เออ 037
คือหลานตายโหงแล้วก็มาเห็นมะเขือเพิ่น
จ้า
ก็ถืก 20 คูณ 20 ก็แล้วก็ถืกมาเลยตั้งแต่ภายในสิ้นปีมา ระยะนี้ก็เว้นงวด ก็เว้นงวดได้สองงวดที่ว่าบ่ถืก
ค่ะ เว้นเทื่อละงวดสองงวดก็ถืก บางทีก็เลียนงวดแม่นบ่คะ
มันก็ถืกอยู่กับบ่หลาย มันก็เว้นงวด บางครั้งก็เว้นสองงวด บางครั้งก็เว้นงวด นั่นแหละ
แต่ว่าแม่เตี้ยก็บ่เคย สูงสุดได้ครึ่งแสนบ่คะ
บ่เคยเล่นปานนั้น เพราะว่าแม่ก็มาก็บ่เคยเล่นเลขปานนั้นเนาะ มาอยู่บ้านเล่นเทื่อละ 50 หรือ 100 นี่แหละที่หนักสุด คือว่าฝันดี
ค่ะ
ก็เล่น 100
เล่นเป็นพ่อได้ลุ้น พ่อเป็นการบันเทิงเนาะ คันเล่นหลายคันถืกก็ดีเนาะ บ่ถืกก็เป็นทุกข์แม่นบ่คะ
แม่น
นะคะ แต่ว่านนทิยามาถ่ายทำนี่บ่ได้สนับสนุนให้ผู้ใดเล่นการพนันเด้อค่ะเด้อ เป็นแค่แนวทางสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ว่าแม่เตี้ยเพิ่นเป็นคนดีมีน้ำใจ เพิ่นบ่แพงเลข ถึงได้มาตามหาฮอดไฮ่ฮอดนานะคะ แม่เตี้ยเพิ่นก็บ่แพง ก็ยังยืนยันนะคะ ในคลิปนี้แม่เตี้ยก็บอก 365 กับ 38 แม่นบ่คะ มีสองคู่เท่านี้แม่นบ่คะ จ้า ค่ะ ขอบคุณแม่เตี้ยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ นะคะ นนทิยาก็สิสรุปนะคะ ในคลิปนี้มี 365 กับ 38 นะคะ ในงวดวันที่ 1 มีนา 2564 นี่นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จะใช่หรือจะใกล้เคียง เฮาก็ค่อยมาติดตามนำกัน ความฝันของแม่เตี้ยงวดนี้ ทุกครั้งเพิ่นจะถืกประจำ แต่ว่าเอามาลงช่องออกช่องออกสื่อ จะถืกบ่ถืกก็บ่มีผู้ใดการันตีได้นะคะ โชคๆ หมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ